สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่บ้านดาวนำโชคนะคะกับอาจารย์ต่ายหมอดูตาทิพย์ค่ะ กลับมาอีกแล้วอีกครั้งหนึ่งนะคะ ในช่วง ในช่วงหลังสงกรานต์เนาะ นะคะ ก่อนอื่น อาจารย์ก็ ขอ ไอ้นี่ก่อนละกันนะคะ ปฏิทินเลขเด็ดตาทิพย์ก่อนเนาะนะคะ ขอรีวิวก่อน เพราะว่าเดี๋ยวเจ้าแอดมินเขาจะออกไปข้างนอกนะคะ งวดของวันที่ 16 ตุลาคมนะคะ อาจารย์ให้เด่นอยู่ที่เลข 2 นะคะ เลขที่ออกคือ 72 เนาะนะคะ แต่อาจารย์ให้ 83 ออก 38 ค่ะ โอเคค่ะ ต่อไปนะคะ งวดของวันที่ 1 พฤศจิกายนนะคะ อาจารย์ให้เด่นอยู่ที่เลข 5 กับเลข 7 เลขที่ออกคือ 7337 บนและ 95 ล่างตรงๆค่ะ ต่อไปค่ะ งวดของวันที่ 16 พฤศจิกายน อาจารย์ให้เด่นอยู่ที่เลข 5 นะคะ เลขที่ออกคือ 61 บนตรงๆค่ะ แล้วก็ 57 ล่างเนาะ ต่อไปค่ะ งวดของวันที่ 16 พฤศจิกายน เอ้ย 16 ธันวาคมพูดผิดค่ะนะ อาจารย์ให้เด่นอยู่ที่เลข 8 เลขที่ออกคือ 83 ล่างตรงๆค่ะนะคะ และล่าสุดปิ๊งปิ๊งเลยนะคะนะ ล่าสุดของงวดของวันที่ 30 ธันวาคมนะคะ อาจารย์ให้เด่นอยู่ที่เลข 68 บนตรงๆค่ะนะคะ ก็ต้องแสดงความดีใจกับสมาชิกหลายๆท่านเลยนะคะ ที่เฮงปังวังเวอร์กันเลยเนาะซึ่งปฏิทินเลขเด็ดของเลขเด็ดตาทิพย์ของอาจารย์ต่ายเนี่ยให้ มันก่อนล่วงหน้า 1 ปีเต็มๆเลยนะคะ แล้วก็ในรอบของปี 65 ได้บรรจุผลิตผลออกมาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ท่านใดอยากได้เล่มปี 65 บอกได้เลยนะคะว่าปี 65 จะไม่เหมือนปี 64 ตรงที่ว่ายืดเยื้อยาวนาน บอกไม่ผลิตแล้ว ท่านก็ขออีก จนถึงณเวลาวินาทีสุดท้าย อาจารย์ปี 664 30น่ะมีขายไหมวันที่ 30 ธันวาคมมีขายไหมโอ้ถึงว่างวดสุดท้ายเลยเนาะอาจารย์ก็บอกว่าอ่ะงวดนี้คงไม่เป็นอย่างนั้นละเอาเป็นว่า หมดแล้วหมดเลยค่ะ ท่านใดอยากได้ก็รีบจับจองมานะคะ มีจำนวนจำกัดนะคะ 1 เล่มราคา 2,999 บาทนะคะ แถมพี่ปีเสีย1เส้นนี่นะคะมูลค่า แถมให้ฟรีกำไลพี่ปีเสียนะคะ เพื่อไปนำโชคนำลาภให้กับท่านนะคะ1เส้นเนาะท่านใดอยากได้ก็ติดต่อเข้ามานะคะ <coughs> นะ แล้วก็ เนาะ อะไรจ้ะ <laughs> ติงตัง นะคะ <laughs> งวดของวันที่3ดับบนนะคะดับบนงวดของวันที่30ธันวาคมนะคะอาจารย์ งวดนั้นเลขที่ออกคือ68บนนะคะก็มีไหมไม่มีติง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 มีไหมไม่มีก็แสดงว่างวดนี้ดับบนเอาอยู่อีกแล้วค่ะนะ เนาะก็ต้องแสดงความดีใจกับแฟนคลับของเราเนาะเดี๋ยวดับล่างเดี๋ยวก่อนนะคะให้รายงานผล นะคะ ทักษะพารวยนะคะเป็นสิ่งหนึ่งที่อาจารย์รู้สึกภาคภูมิใจกับผลงานของอาจารย์มากมายเก่กองเลยทำไมล่ะก็มันเข้าอยู่เป็นว่าเล่นเข้าอยู่ทุกงวด ชอบหล่นดีนะ <laughs> นะคะเข้าอยู่ทุกงวดและพูดได้เลยนะคะว่ายังไม่เคยหลุดนี่สิ่งที่ประทับใจตัวอาจารย์มากๆนะคะ แต่มันมีหลักการเล่นไหมมีทำไงถึงจะรู้หลักการฟังบ่อยๆเข้ามาชมบ่อยๆคุณจะรู้หลักการค่ะนะคะเหมือนสมาชิกหลายๆท่านเลยนะคุณเพิ่งเข้ามาคุณก็ค่อยๆศึกษาเอานะคะนะว่าเขาดูกันยังไงทำไมถึงเฮงปังกันบ่อยเหลือเกินนะคะ วันอาทิตย์สีน้ำเงินนะคะอาจารย์ให้86ออก68นะคะ2ตัวล่างให้63ออก36นะคะและออมสินนะคะให้20ออก02นะคะออมสินล่างอันนี้20นี่คือล่างนะคะออมบนนะคะให้69ออก96แบบนี้ค่ะนะ เห็นไหมภาคภูมิใจเหลือเกินนะคะทักษะพารวยไม่เคยพาคุณจนพาคุณรวยนะประมาณนี้นะคะแล้วก็ราศีไหนจะจับเงินล้านนะคะงวดของวันที่30ธันวาคมเนาะนะคะอาจารย์ให้เด่นอยู่ที่ราศีสิงห์นะคะราศีสิงห์อาจารย์ให้63ค่ะนะคะให้3663ล่างนะคะแล้วก็ให้68บนตรงๆต้องดีใจด้วยกับสมาชิกที่ถูกราศีทั้งราศีทั้งทักษาโอและเลขเด็ดตาทิพย์เลยนะคะเลขเด็ดตาทิพย์อ่ะ เดี๋ยวก่อนจะไปเลขเด็ดตาทิพย์หยิบอันนี้จะได้ลงเลยเนาะ มีสมาชิกหลายท่านสอบถามเข้ามาว่า สูตรหนึ่ง เล่นอย่างไรนะคะสูตรสองเล่นอย่างไรนะคะสูตรหนึ่งจะเป็นแนวตั้ง อย่างนี้ นะคะเวลาดูก็เลือกลงมานะคะซึ่งบอกก่อนนะคะว่าสูตรหนึ่งเล่นยากถ้าไม่ใช่มืออาชีพจริงๆเล่นยากมากนะคะเนาะประมาณนี้นะคะ แล้วก็ นั่งอาจารย์ยังขำไม่หาย สมาชิกบอกว่าอาจารย์ งวดนี้สูตรหนึ่งเล่นล็อกไหนตัวที่เท่าไหร่ อุ้ยคุณไม่ถามยาวทำไมอ่ะเนาะสงสารจังเลยถามยาวๆงวดนี้เล่นล็อกไหน แถวล็อกไหนเนาะอย่างเงี้ย ล็อกศูนย์ ล็อกไหนนะคะและตัวที่เท่าไหร่ คุณถามสั้นๆเลยค่ะ3ตัวบนออกอะไร จบเลยนะคะและอาจารย์ก็จะตอบไม่ทราบค่ะ ถึงคุณจะถามด้วยลีลาท่าไหนก็ตามอาจารย์ก็พูดได้คำเดียวไม่ทราบ <laughs> เพราะไม่ใช่เป็นผู้กำหนดเลขค่ะโนไม่ทราบนะเนาะก็กรุณาทำความเข้าใจอาจารย์นะอาจารย์ได้แต่คาดว่าเดาว่าประมาณว่านะคะดังนั้นเนี่ยเวลาบอกถูกให้เย่ดีใจจังเลยนะคะเวลา แล้วก็ขอบคุณนะอาจารย์อาจารย์เก่งจังเลยวันหน้าขอใหม่นะคะแต่เวลาให้ไม่ถูกโอ้โห โคตรเงาสักการะอาจารย์ถูกงัดออกมาด่าซะไม่เหลือชาติเลยนะหงุดหงิดมากบอกเลยว่าหงุดหงิดจริงๆนะคะนะอาจารย์ก็พูดอยู่แล้วค่ะให้ใช้ วิจารณญาณในการเลือกและตัดสินใจเพราะอาจารย์ไม่ได้ไปบังคับคุณซื้ออาจารย์ให้คุณดูเป็นแนวทางในการเลือกซื้อลอตเตอรี่นะคะคุณจะซื้อไม่ซื้อสิทธิ์ของคุณเต็มร้อยค่ะนะ ไม่ต้องมาถามตัวไหนตัวที่เท่าไหร่ไม่ใช่ผู้กำหนดเลขไม่ต้องถามไม่ตอบตอบไม่ได้ ถ้ารู้ไม่ต้องซื้อไปยืนเข้าแถวรับตังค์นะรู้ได้อย่างเดียวตอน 4 โมงเย็นของวันที่เขาเปิดเขา วันที่หวยออกแล้วอะค่ะถึงจะบอกคุณได้โอเคตอนนั้นนะคะงวดนี้หลักศูนย์ลากลงมาคือ068เข้าทุกงวดค่ะเข้าทุกงวดนะประมาณนี้นะคะอาจารย์ก็มีเรื่องจะเล่าให้ฟัง <laughs> ขำๆขำๆนะคะขำๆก็คือว่าเมื่อหลายปีก่อนนู่นน่ะ สูตรหนึ่งนี่แหละ เอาใหม่ อาจารย์ก็คิดให้เขาดูเนี่ยถ้าเธอเล่นทุกตัวเลยนะเล่นแบบคนโง่ๆเล่นแบบ เบอร์ศูนย์อะไม่มีรู้เลยไม่รู้อะไรเลยเล่นแบบเบอร์ศูนย์คุณเล่นทุกตัว ถูกแน่นอนและได้กำไรแต่คุณต้องลงทุน เขาก็เชื่ออาจารย์นะแต่ มีข้อแม้ว่าเบิ้ลหามไม่นับ เท่านั้นแหละค่ะงานเข้าแกก็ซื้อทุกตัวเลยซื้อตามที่อาจารย์แนะนำไปเลยนะแต่มันไม่รู้ว่าเป็นเพราะโชคดวงหรือเขาหรือเปล่าไม่รู้ เนาะเขาก็ ซื้อลอตเตอรี่หมดไปเยอะอยู่นะเป็นหลายหมื่น 20,000 กว่าบาทนะคะ ปรากฏว่า หวยงวดนั้นออกเบิ้ลค่ะ อาจารย์ก็ไม่รู้ว่าเป็นเพราะโชคหรือเป็นเพราะดวงเขาเนาะนะคะดังนั้นทุกสิ่งทุกอย่างอยู่ที่ดวงชะตาและโชคชะตาจริงๆทำยังไงให้เจ้าชะตามีโชคลาภอาจารย์ ชวนทุกท่านทำบุญอยู่เรื่อยๆศีลทานภาวนาอยู่บ่อยๆทำเพื่ออะไรเพื่อให้คุณจะได้เกิดโชคลาภเวลาทำบุญอย่าไปอธิษฐานนะคะขอให้ครอบครัวฉันมีความสุขขอให้สุขภาพแข็งแรงขอให้ลูกไม่ดื้อไม่ซนไม่นู่นนี่นั่นขอให้ขอไปเถอะแต่ไม่เคยขอให้ข้าพเจ้าถูกหวยทุกงวดทุกงวดทุกงวดขอให้ข้าพเจ้ามีโชคดีมีโชครางวัลนู่นนี่นั่นนะคะประมาณนั้นซึ่งคุณไม่ได้ขอไงบุญตรงนั้นคุณไม่ได้ทำมาตั้งแต่อดีตชาติจนถึงปัจจุบันชาติคุณไม่ได้ทำไงพอไม่ได้ทำคุณจะหวังให้มันถูกได้อย่างไรเนาะแล้วก็อาจารย์อัปเดตข้อมูลนิดนึง <laughs> คืออาจารย์ของอาจารย์เนี่ย เคยพูดอยู่ค่ะว่าแกถูกลอตเตอรี่รางวัลที่1อาจารย์ลุงเนาะแกถูกลอตเตอรี่วันที่1เลยเลิกสอน รวยแล้วเลิกว่างั้นเลยแล้วก็วันก่อนอาจารย์ไปพบอาจารย์แล้วเล่าให้ฟังว่า อาจารย์อะไม่ได้ถูกงวดเดียวนะ รางวัลที่1อะ2รอบแล้วโอ้อาจารย์นี่ตาลุก โตเป็นไข่ห่านเชียวเนาะอิจฉาไหมอิจฉาอยากได้บ้างแต่วาสนาไม่ได้ทำจุดนั้นมาไง โอ้โหแถมเถอะถูก2ตัว3ตัว2ตัว3ตัวโอ้ยเซ็งอะเนาะนะคะรางวัลใหญ่อยากถูกมั่งอะอยากถูกอะมันไม่ถูกก็เพราะวาสนาไปไม่ถึงเนาะนะคะแต่ถามว่าลำบากไหมไม่อาจารย์ก็กินเล็กกินน้อยไปเรื่อยๆนะคะประมาณนั้นเนาะดังนั้นวาสนาบุญเป็นสิ่งที่สำคัญอยู่ที่คุณทำวาสนานั้นด้วยหรือเปล่านะคะประมาณนั้นเลยเนาะอาจารย์ก็ไปสอนเคล็ดลับวิธีการเล่นให้ยังเล่นไม่ถูกเอาคิดดูหวยไปพลิกชะตาเลยดังนั้นวิธีการเล่นสูตร2ต้องเล่น นะคะ วิธีการเล่นสูตร2สูตร2จะเป็นแนวยาวแนวนอนนะคะแนวนอนสูตร1แนวตั้งสูตร2แนวนอนหัวกระดาษเขียนแล้วค่ะสูตร1สูตร2มือใหม่หัดขับเล่นสูตร2ดีที่สุดนะคะกันเหนียวกันพลาดโดยเฉพาะงวดนี้ต้องบอกเลยว่าคุณจะต้องระมัดระวังเป็นที่สุดถึงที่สุดเพราะ ในศาสตร์ของที่อาจารย์คำนวณมามีโอกาสที่จะเบิ้ลหามและวันที่ 17 มกราคมดันเป็นวันพระอีกซะด้วยดังนั้นต้องระวังเบิ้ลหามเบิ้ลหามนะคะชัดเจนนะเบิ้ลหอมนะคะระวังให้มากๆมีโอกาสสูงที่จะมีเบิ้ลหามเกิดขึ้นนะคะอ่ะ เรามาดูเลขเด็ดตาทิพย์ ผลงานเลขเด็ดตาทิพย์ก่อนนะคะเลขเด็ดตาทิพย์นะคะอาจารย์ให้3ให้เด่นอยู่3ชุดนี้นะ3อะไร3 6นั่นอย่างนั้นค่ะนะคะก็ต้องแสดงความดีใจด้วยเนาะแล้วก็ข้างล่าง6 8นะคะข้างบน3ตัวล่าง5 4 7ถูกไหมใช่5 4 7นะคะประมาณนี้เนาะ นะคะก็ ถ้าใครเป็นโหราศาสตร์อ่ะหรือเป็นหมอดูหรือเป็นผู้ที่กำลังศึกษาโหราศาสตร์จะทราบนะคะว่า เนื่องจากว่างวดของวันที่16ขออนุญาตวางเนาะ งวดของวันที่16ธันวาคมและงวดของวันที่30ธันวาคมดวงดาวดวงอีแปะแบบนี้ข้างหลังของอาจารย์เนี่ยนะคะดวงอีแปะกับ7ตัวเลข7ตัวมันเป็นเลขตัวเดียวกันค่ะนะคะซึ่ง อาจารย์หมายมั่นปั้นมือว่า68น่าจะมาเมื่องวดที่แล้วงวดวันที่16นะคะอาจารย์จึงให้เลขเด่นของมันเป็นเลขนางสาวไทยเลยนะคะแต่นางสาวไทยไม่ออกมาออกงวดนี้ค่ะทั้ง6บนและ6ล่างเนาะหวังว่าท่านที่เพิ่งเข้ามาใหม่นะคะและท่านที่อยู่เก่าให้ทำความเข้าใจด้วยฟังให้เยอะนะคะฟังให้เยอะคิดตามไปด้วยนะคะไม่ใช่มองผ่านๆแล้วรวบรัดว่าเอาตัวนี้เข้าใจว่าเงินทองมันหายากเนาะนะคะแต่อาจารย์ก็พูดอยู่ว่างวดเนี้ย มีโอกาสที่เลขเก่าจะกลับมาที่อาจารย์ให้ไว้มันจะกลับมาออกเต็มๆเลยคือ68ที่อาจารย์หมายมั่นปั้นมือเลยว่าซื้อมาเป็นกระตักเลยอะค่ะ68เนี่ยเต็มๆเลยแล้วก็36อีกเป็นเลขทะเบียนรถของอาจารย์ด้วยนะคะดังนั้น ถ้าหากทำให้ท่านขาดทุนเสียหายยับเยินก็ต้องขออภัยแต่อยากให้คุณที่เพิ่งเข้ามาใหม่พิจารณาตามด้วยเพราะอาจารย์ถ้าให้อันเลขไม่ถูกยินดีน้อมรับให้โดนด่านะคะแต่ถ้าจะให้ถูกและยังโดนด่าอันนี้อาจารย์ต้องพิจารณาตัวเองแล้วล่ะค่ะนะคะอาจจะหยุดไปสักหน่อยนึงเพื่อให้ท่านปรับทัศนคติใหม่นะคะอ่ะเรามาดูเลขดับล่างเนาะเลขดับล่างนะคะงวดวันที่30ธันวาคมนะคะ ไม่มีนะคะ36ติ้ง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 เนาะนะคะและเรามาดูกันนะคะงวดของวันเดี๋ยวโชว์ป้ายกันแป๊บนึงติ้งติ้งติ้งโอเคนะคะเรามาดูงวดของวันที่17มกราคมกันตึ้งนะคะ17มกราคมนะคะ17มกราคมนะปี65อาจารย์ให้99 49 84 10 31 98 81 94 01 21 13 48 40แล้วก็12ค่ะนะแคปหน้าจอ1 2 3 capture 1 2 3 capture โอเคค่ะนะคะ ท่านใดที่ไม่ทันก็ย้อนคลิปกลับไปดูอีกทีนึงนะคะใครที่ฟังไม่ทันก็ย้อนคลิปกลับไปฟังอีกทีนึงถ้าให้อาจารย์พูด slowly เพื่อที่คุณจะได้จดทัน มันถ่วงเวลาคนอื่นเขานะคะให้คุณย้อนคิดไปดูย้อนคิดไปดูให้กับคนอื่นเขาเนาะนะคะซึ่งงวดนี้โอกาสที่จะไม่มาก็ลองพิจารณาดูเนาะแต่งวดนี้อย่างที่บอกให้ระวังด้วยมีโอกาสนะแล้วก็จากนี้ไปตั้งแต่วันนี้ไปต้นไปเลขนางสาวไทยนางฟ้านางสวรรค์ไม่มีแล้วนะคะ จบจะได้ไม่ต้องเลิกอวดควรกันสักทีหนึ่งนะคะนะจ้ะโอเคเนาะ นะคะก็มีสมาชิกสอบถามเข้ามาว่า เลขVP จะเข้า VP เข้าอย่างไรนะคะเพียงแค่คุณบูชาหิน1เส้น1เส้นนะคะ1เส้นเนาะอาจจะเป็นหมายเศรษฐีทำไมถึงแนะนำหมายเศรษฐีเพราะหลายหลายท่านนะคะแคปหน้าจอส่งอาจารย์มาเยอะมากใครที่เห็นเลขก็แคปมาส่งอาจารย์ได้เหมือนกันนะคะแล้วบอกว่าเลขมันขึ้นบนไหมแล้วเลขตัวนี้มันเปลี่ยนไปอยู่เรื่อยๆนะคะแม้แต่วันนั้นที่อาจารย์ออกรายการอาจารย์บอก75เลขที่ออก57อย่างนี้ค่ะนะคะมันก็เป็น Amazing เหมือนกันนะอยู่ที่ดวงชะตาวาสนาของแต่ละคนไม่เหมือนกันเนาะนะคะให้ถูกยังเล่นไม่ถูกและโดนด่าอีกอ๋อได้ด้วยนะ <laughs> งงนะคะอ่ะนะ1เส้นนะคะก็มีสิทธิ์เข้า VP ของอาจารย์ต่าย3งวดนะคะแล้วก็ได้สูตรหนึ่ง นะคะได้ลดอีก 50% นี่ได้ลดอีก 50% นะคะถ้าเข้า VP 10 งวดอาจจะเป็นสีผึ้งมหาเสน่ห์นะคะอาจจะเป็นหยกขาวนะคะหยกน้ำผึ้งนะคะอาจจะเป็นอันนี้ค่ะปีเสียเปลี่ยนสีหรือบางท่านอยากจะได้นี่เลยลูกประคำเอาไว้สวดมนต์ก็ขอเชิญได้นะคะข้างล่างห้อยน้ำเต้าดูดซับเป็นเนื้อหยกขาวค่ะเนาะท่านใดอยากได้ก็กิ้งก้างกันเข้ามาที่หมายเลขนี้นะคะ 090 928 2626 และ ID Line 635915 นะคะ ถ้าท่านอยากจะ เข้า VP พิมพ์คำว่าขอดูรูปนะคะถ้าท่านอยากจะ อะไรอะ อาจารย์โอ๊คเข้ามาแล้วงง <laughs> ถ้าท่านอยากจะซื้อปฏิทินนะคะก็พิมพ์คำว่า สั่งปฏิทินถ้าท่านอยากทำบุญพิมพ์คำว่าขอเลขที่บัญชีบุญนะคะเพื่อเป็นการบอกกล่าวด้วยกันเนาะที่หมายเลขนี้นะคะ 090 928 2626 และ ID Line 635915 ค่ะนะคะแคปหน้าจอไว้นะแล้วก็ ท่านใดที่อยากสั่งปฏิทินก็รีบเลยนะคะเพราะของมีจำนวนจำกัดเนาะหมดแล้วก็หมดเลยค่ะนะคะแล้วที่สำคัญก็คือ ช่วงนี้จัดโปรโมชั่นแรงด้วยนะคะลด 50% ซึ่งอาจจะดึงไปได้ไม่ได้นานมากนะคะหลายท่านบอกว่าอาจารย์อย่าเพิ่งปิดโปรโมชั่นตัวนี้นะ เก็บตังค์อยู่เก็บตังค์อยู่โอเคโอเค ยืดให้อีกนิดนึงนะเห็นไหมน่ารักจะตายไปเนาะนะคะโอเควันนี้อาจจะพูดเยอะมากละนะคะก็คงอาจจะบ๊ายบายสำหรับในวันนี้อย่าลืมสิ่งที่สำคัญของพวกเราที่ขอกันอยู่เรื่อยๆก็คือกดไลค์นะคะกดไลค์เพื่ออะไรเพื่อเป็นการให้กำลังใจกับพวกเราว่าโอ้โหสุดยอดเลย รายการเนี่ยสุดยอดให้หวยแม่นมากไม่ว่าจะเป็นอาจารย์โอ๊คอาจารย์โต้งโอ้โหเป้งเป้งอาจารย์ตายอย่างนี้เป้งเป้งโอ้โหสุดยอดกันจริงๆนะคะเพื่อเป็นกำลังใจเพื่อให้พวกเราเนี่ยได้ผลิตผลงานอะไรดีๆอีกเยอะๆเข้ามานะคะและกดแชร์เป็นสัญลักษณ์ลูกศรโค้งๆนะคะเพื่อที่คุณจะได้บอกนี่มาดูรายการอาจารย์ต่ายสิสุดยอดมากเลยติดตามแกมานานหลายปีแล้วเข้าทุกงวดสุดยอดจริงๆเนาะนะคะหรือกดติดตามและ Subscribe ที่มีระฆัง2ขีดกลิ้งกลิ้งกลิ้งนะคะเพื่อเป็นสัญญาณเตือนว่าอาจารย์ต่ายมาแล้วนะคะ จะได้เป็นการ อนุเคราะห์อาจารย์ก็ได้เนาะ ลดงานอาจารย์ได้ไหมก็ได้นะคะเพราะอะไรเพราะเวลาคุณหาคลิปไม่เจอคุณก็จะมาโอดครวญกับอาจารย์อาจารย์ลงหรือยังหาอาจารย์ไม่เจอหนุนนี่นี่นี่ถ้าคุณกดไว้คุณเจอแน่นอนนะคะประมาณนี้ค่ะนะแล้วอย่าไปกดติดตามหลายช่องนะคะเพราะว่ามีสมาชิกเราอะค่ะไปกดติดตามหลายช่องพอกดติดตามหลายช่องปุ๊บ มันขึ้นหลายๆอันน่ะ เนาะคุณก็พลาดของเราไปได้ด้วยเหมือนกันเอ๊ะเหมือนเราจะกักยังไงไม่รู้แหละเนาะเรากักของเราไว้ก่อน <laughs> โอเคค่ะงั้นวันนี้คงอาจจะต้องบ๊ายบายสำหรับในวันนี้ก็ขอให้ทุกคนโชคดีสวัสดีปีใหม่เฮงๆปังๆรวยๆกันอีกต่อไปไม่รวยไม่เลิกรวยเสียให้เข็ดไปค่ะนะคะแล้วพบกับพวกเราใหม่อีกครั้งหนึ่งค่ะกับอาจารย์ต่ายหมอดูตาทิพย์ค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย